เปิ้ลลองดูที่ว่า ถ้าเราจะจัดกันได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปถามพวกดูใช่ไหมไม่เป็นไรนะใช่ไหมมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย support ได้แทนที่จะใช้เงินครอบครัวไอ้ส่วนเนี้ยอีกส่วนหนึ่งมา support ได้มาช่วยดูแลได้ใช่ไหมไหนเพมเพิร์สไหนค่าต่างๆนานาคนดูแลพยาบาลพาไปรักษาพาไปอะไรเนี่ยทุกคนช่วยกันหลายคนช่วยกันเยอะมากเพราะคำว่าเด๋อดอกสะเดาวันนี้ผมบอกแล้วว่าสิ่งที่เราทำก็คือศิษย์รักครูน้องรักพี่เพื่อนรักเพื่อน สิ่งที่เราอยากให้คืออยากให้กำลังใจตลกทุกคนมาเต็มสายทุกฝ่ายทุกส่วนที่เกิดขึ้นในวันนี้ อยากให้พี่เด๋อมีความสุขผมยังเคยบอกยังคุยเลยพี่เด๋อวันนี้กี่เพลงวันนี้มึงมาร้องจะร้องกี่เพลงยกนิ้วมา5เพลงใช่ไหมเปิ้ล
ค่ะ
5ล่าบอกเฮ้ย5มันเยอะไป2 2นั่นเนี่ยแต่ว่าเสียงยังพูดอะไรไม่ได้เท่านั้นเองเอาง่ายๆพูดตรงๆว่าไม่ต้องการคำว่าเวทนามันไม่ใช่ทุกคนจะมองกันลักษณะนั้นแต่มันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าคอนเสิร์ตนี้คอนเซ็ปต์ที่ติดขึ้นมาก็คือศิษย์รักครู
ใช่ ค่ะ
น้องรักพี่เพื่อนรักเพื่อนจึงได้เกิดคอนเสิร์ตลูกผู้ชายชื่อนายเด๋อขึ้นมาผมไม่ได้คุยกับเขาแต่ผมคุยกับเปิ้ลว่าผมทำงานนี้พวกผมตลกนะไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากได้รายละเอียดก็ต้องไปสัมภาษณ์เขาแต่ว่าผมนี่ทำในนามของพวกผม
ค่ะ
ทำในนามของพวกผมดังนั้นขอบเขตในการทำงานของพวกผมนี่ก็คือน้องๆน้องๆเพื่อนๆพี่ๆฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่อยากให้มันเดี๋ยวจะเป็นประเด็นนะคำถามแต่ละคำถามผมไม่อยากให้มันเป็นประเด็นเดี๋ยวครอบครัวเขาเล่าฉานกันเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์เลย
ค่ะ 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 <chuckles> ก็อยากให้ทุกท่านนะคะสบายใจได้ หนูดูแลพ่ออย่างดี ดูด้วยใจ พ่อมีความสุขทุกวัน พ่อพยายามยืน พยายามยืนตลอดเวลา เพราะพ่ออยากออกมาเจอทุกๆคน
ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้เป็นคอนเสิร์ตลูกผู้ชายชื่อนายเด๋อดอกสะเดา
ค่ะ
จริงๆเนี่ย คุณเด๋อกับผมเนี่ยมันเนิ่นนาน มันเกินคำบรรยาย เราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาแล้วก็เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรา ฉะนั้น วันนี้ก็เลยอยากทำมันมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือ อยากดูว่าคาเฟ่กลับมาได้ไหมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะเรากำลังรวบรวมตลกคาเฟ่อยู่
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็สอง ทำเชิดชูครูนะครับวันนี้คอนเสิร์ตลูกผู้ชายชื่อนายเด๋อ
ค่ะ
ศิษย์รักครู น้องรักพี่
อืม
เพื่อนรักเพื่อน
ค่ะ
ฉะนั้นสามประเด็นใหญ่เนี้ยที่จะทำให้เกิดคอนเสิร์ตลูกผู้ชายชื่อนายเด๋อ
ค่ะ
ดอกสะเดา
ก็คือเป็นการเรียกว่าเป็นการหาเงินช่วยเหลือด้วยหนึ่งแล้วก็เป็นการ reunion
นั่นเป็นประเด็นเล็กนะครับผมว่าครอบครัวก็มี ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ด้วยความสำนึกในความที่เด๋อดอกสะเดาเป็นผู้ให้เรามาตั้งชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ผมขับรถให้คุณเด๋อดอกสะเดาเมื่อ 2520 ผมแอบดูมุกให้พี่เด๋อสอนผมตั้งแต่ 2520 จน 2523 เชิญยิ้มกำเนิดขึ้นมาและเชิญยิ้มหากินได้ทุกวันก็จากบารมีของคำว่าเด๋อดอกสะเดา
ค่ะ
ประการที่สองผมก็เหมือนกับลูกศิษย์ลูกหา เหมือนกับน้องที่รักเขา ประการที่สามผมเหมือนเจ้านายคุณเด๋อดอกสะเดาเพราะผมทำรายการก่อนบ่ายคลายเครียดพี่เด๋ออยู่ตั้งแต่เทปแรก จนเทปจนที่แกจนแกเริ่มไม่ค่อยสบายเท่านั้นเอง ฉะนั้นวันนี้ผมบอกแล้วว่าสิ่งที่เราทำก็คือ ศิษย์รักครู
ค่ะ
น้องรักพี่ เพื่อนรักเพื่อน
ค่ะ
ครับ
เป็นการทำเพื่อ support อาเด๋อ
ก็ส่วนหนึ่งละส่วนหนึ่งให้พี่เปิ้ลไปดูแล
เห็นว่าครั้ง
อันนี้คือ
ใช่ครับ
เนี้ย
พี่อาเป็ดไปคุยกับพี่เปิ้ลก่อนใช่ไหมคะหรือ
ทางพี่เปิ้ลว่าอยาก
ครับ
ยังไงคะ
ขอทำ
ครับครับถามก่อนว่าเปิ้ลอยากทำให้นะ อยากทำคอนเสิร์ตลูกผู้ชายชื่อนายเด๋อนะเราแกก็รู้ว่าตอนนี้เริ่มรู้ว่าแกก็ไม่ป่วยนะไม่สบายแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้ากำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่เราอยากให้คืออยากให้กำลังใจตลกทุกคนมาเต็มสายทุกฝ่ายทุกส่วนที่เกิดขึ้นในวันนี้ อยากให้พี่เด๋อมีความสุขอะผมยังเคยบอกยังคุยเลยพี่เด๋อวันนี้กี่เพลง วันนี้มึงมาร้องจะร้องกี่เพลงยกนิ้วมา5เพลงใช่ไหมเปิ้ล
ค่ะ
5ล่าบอกเฮ้ย5มันเยอะไป2 2นั่นเนี่ยแต่ว่าเสียงยังพูดอะไรไม่ได้เท่านั้น
<chuckles>
ค่ะตอนที่อาเป็ดบอกว่าจะทำให้พี่เด๋ออะค่ะให้อาเด๋อค่ะ
เอง ครับ ครับ
เห็นว่าได้มีการแจ้งทางอาเด๋อไปอาเด๋อทราบเรื่องแล้วเป็นยังไงบ้างคะอาเด๋อว่าไงบ้าง
ก็ร้องไห้อย่างเดียว
<chuckles>
อืม
ก็ร้องไห้อย่างเดียวเจอร้องไห้อย่างเดียวต้องถามเปิ้ลต้องถามเปิ้ลดูว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ ดีใจค่ะดีใจ คุณพ่อดีใจกับที่ทางอาเป็ด แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยจัดงานคอนเสิร์ตนี้ พ่อรับรู้ตลอดทุกขั้นตอน
อืม
พ่อมีความสุขมากค่ะ แล้วพ่อฝากขอบคุณทุกๆท่านด้วย
อืมช่วงของอาการเป็นยังไงบ้างคะพี่เปิ้
พี่เปิ้ลค่ะใน
คุณ
ลตอนนี้
ตามลำดับนะคะ คุณพ่อตอนนี้ก็ กายภาพ ตอนนี้เราก็ฝึกยืนแล้วอะไรเงี้ยพัฒนาดีขึ้น
พัฒนาดีขึ้นแล้วนะ นี่นั่งรถไปกับเขาได้เขาโชว์แอบมาโชว์เลยนะ
<laughs>
อ๋อเหรอ
ขึ้นรถส่วนตัวนะเดี๋ยวนี้ก็ขับเปิ้ลขับให้พ่อนั่งไปได้แล้วก็
ค่ะ <chuckles>
เห็นบอกว่ามีการเริ่มเขียนได้แล้วด้วย
เขียน
เขียน
เขียนได้
ได้ค่ะเขียน
ได้เขียนได้เขียนได้เขียน
แล้ว
ได้วันนี้ก็เขียนขอขอบคุณทุกท่านมา
ได้เขียนได้เขียนได้ ครับมาขอบคุณหมดเลยวันนี้เขียนมาขอบคุณเขียนขอบคุณมาให้
พี่เปิ้ลค่ะตอนนี้อัปเดตอาการค่ะตอนนี้คุณอารักษาตัวอยู่ที่ไหนแล้วก็
ค่ะ อ่า
ร่างกายถ้า100% นี่ประมาณ
คุณพ่ออยู่ที่ศูนย์ แต่ว่าเราก็ไม่บอกว่าตรงไหนนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
คะ อยู่ศูนย์เป็นศูนย์ที่ดี
ครับ ที่ดูแลสุขภาพมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่ดูแลค่อนข้างดี
ค่ะดีเลย ดีมาก ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฉะนั้นไม่อยากให้
ค่ะ
อยากให้อยู่ใกล้ๆที่สุดนะเพราะจะได้ทำกายภาพ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็จะได้ฟื้นตัวให้เร็วที่สุด เพราะว่าผมบอกว่าผมรออยู่นะวางมัดจำไปแล้ว50,000ผมวางมัดจำให้ไป
ค่ะ
เอาเหรอ
<laughs>
50,000ถ้ามึงไม่รีบมา
<chuckles> จองคิวจองคิว
ค่ะ
กูจองคิวถ้ามึงไม่รีบมากูยึดมัดจำคืนนายเตี้ยนะก็
<chuckles>
เออ
ค่ะ
จะแย่กันอยู่อย่างนี้
พูดไม่ได้ แต่โต้ตอบทางกายได้
ใช่
ค่ะ
ได้หมดค่ะ รับรู้ความจำดีหมด
จำดีหมดจำได้ทุกอย่าง
ความจำดี
อืม
จำได้ทุกอย่างร้องเพลงเนี่ยจะร้องเพลงนี่ต้องร้องด้วยกันเลย
จำได้ทุกคน
ค่ะ
หอมเอ่ยหอมดอกกฐินก็ทำปากตามร้องตามเลย
<chuckles> ใช่ ร้องตลอด ใช่ เพราะจำได้ทุกคนค่ะ
นะ แล้วบางครั้งยังยกนิ้วกลางให้หม่ำเลยจะชอบมาก
หมายความว่าบอกรักใช่
<laughs>
เวลาหม่ำ
ไหมคะ
ใช่
แซวยกนิ้ว
ยกนิ้ว
คนไหนรักมากก็ให้นิ้วกลาง
รักมากก็ให้นิ้วกลาง
พี่เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลในส่วนการดูแลนอกจากทางศูนย์ที่ดูแลแล้วตอนนี้คือพี่เปิ้ลก็เวียนเข้าไป
ใช่ค่ะดูแลตลอดค่ะ ทั้งวันทั้งเช้าและเย็น
คือหน้าที่หลักตอนนี้เป็นพี่เปิ้ลที่ประกบคุณพ่อเลย
นอนเป็นเพื่อน ใช่ค่ะค่ะใช่ใช่
อา
มีโอกาสค่ะมีโอกาส
อาเป็ดอยู่นี่ อาเป็ดอยู่นี่
อีนี่
นี่
อีนี่อีนี่อย่าพูดนะ
เอา
เดี๋ยว
มีโอกาส
ไหว้
เดี๋ยว
เอาไว้พักก่อน
สาธุ
สาธุ
อุ้ยปาก โอ้ยสาธุสาธุ
มีโอกาสทุกอย่างค่ะ มีโอกาสหมดเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่กายภาพ
ค่ะ
เพราะกำลังใจคุณพ่อมีล้นอยู่แล้วค่ะ
ก็ต้องรอฟื้นฟูฟื้นตัวเนาะ
ทุกๆมอบให้ ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้
อ่าก็สูงอยู่นะคะ
ค่าใช้จ่ายตอนนี้เป็นยังไงครับใน
พี่เปิ้ลค่ะ
ไปทางศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนของ
เราจะจ่ายกับศูนย์เราให้ศูนย์ดูแล
หมายถึงว่า คนที่จ่ายให้เป็นทางใครครับ
ตอนนี้คนที่จ่าย หลักๆเป็นใครดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายคะพี่เปิ้ลค่ะ
<chuckles>
ก็มีหลายคนนะเอกภพวงหน้าก็อะไรกันอยู่ก็
เยอะ <chuckles> ก็ช่วยๆกันนะแต่ถ้าหลักๆก็อาเป็ดอะค่ะอาเป็ด
ยังดูแลกันช่วยกันทุกคนหลักๆก็ดูคือพวกเราเนี่ยเขาบอกว่า พวกเราเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่ง อาชีพของพวกเราเนี่ย
ค่ะ
ตลกจะไม่ทิ้งกัน
อืม
ไม่ว่าจะทุกข์สโศกจะยามสนุกสุขสันต์นะไม่เคยทิ้งกันไม่เคยนะถึงได้ถามเปิ้ลว่าเอ้ยจะจัดคอนเสิร์ตปีลูกผู้ชายชื่ออะไรจริงๆเราไม่อยากทำให้ทุกอย่างมันดูแล้ว
<chuckles> ค่ะ
soft ไม่อยากทำให้ดูแล้วเศร้าแต่เราอยากทำให้มันคึกคืนลูกผู้ชายชื่อในเด๋อมึงเคยได้ฟังเพลงในเด๋อไหมมาดูตลกคาเฟ่ไหมมาดูดูดกกระโดนเล่นไหมมาดูโน้ตเชิญยิ้มเล่นไหมมาดูคณะเป็ดเล่นไหมมาดูเนี้ยให้รำลึกถึงแบบนั้นมากกว่า
ค่ะ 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 อา <chuckles> อา ค่ะ
นะครับแต่ส่วนที่ได้คือได้จะภาพเนี้ยจะออกไปให้พี่เด๋อได้ดูว่านี่คือความสุขที่แกจะได้รับ
ค่ะ ดูค่ะขอดูตลอด
ใช่เขา น่ามาเลยเขาบอกใช่
<chuckles> ขอคุณพ่อขอดูรูปตลอดในงานเนี่ยนะคะเขารับรู้หมด
ใช่นะครับก็ รับรู้หมด
ทุกขั้นตอน
เราก็เลยเราอยากจะทำว่าวันนี้เราไม่ต้องการ เอาง่ายๆพูดตรงๆว่าไม่ต้องการคำว่าเวทนามันไม่ใช่ทุกคนจะมองกันลักษณะนั้นแ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ต่มันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าคอนเสิร์ตนี้คอนเซ็ปต์ที่ติดขึ้นมาก็คือศิษย์รักครู
ค่ะ
น้องรักพี่เพื่อนรักเพื่อนจึงได้เกิดคอนเสิร์ตลูกผู้ชายชื่อนายเด๋อขึ้นมา
ค่ะ
พี่เปิ้ลค่ะค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลถึงหลัก10 ล้านหรือหลักแบบ
ไม่
ยังไม่ถึงอะค่ะไม่
อย่าง
ถึงแล้วก็ไม่ถึงแล้ว
ถึงค่ะยังค่ะ
ระยะยาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถึง
ไม่ค่ะยังไม่ถึงค่ะ
แล้วผมว่าเขาวิ่งได้ก่อนนะจะถึง10 ล้านนะ
ยังไม่ถึงหรอกค่ะเพราะ
ถ้า10 ล้านมึงก็หาเองไอ้เตี้ย
<laughs>
ไม่หายมึงละ10 ล้านจะบ้าบอคอแตก
ไม่หรอกค่ะ
ไม่หรอกนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้แกฟื้นตัวกันมาเร็วแล้วฟื้นฟูเราก็เลยเก็บไม่อยากให้เดือดร้อนถึงครอบครัวมากเกินไปเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคนมียังอยู่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเราในฐานะที่เราเป็นน้องเราเป็นลูกศิษย์เราเป็นใช่ไหมเขาเป็นพี่ที่เรานับถือเขาเป็นครูเราเขาเป็นเพื่อนอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ใช้กันคนละไม้คนละมือคนละแรงคนละ1
เป็นการฟื้นฟูอยู่ตอนนี้ค่ะ ค่ะ
2 1 2 2 4อะไรเงี้ยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อจะให้เด๋อดอกสะเดาจริงๆเนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอก
ใช่
มันกำลังใจที่เรามอบให้พอเวลาไปยิ้มทุกครั้งยิ้มมาวันนี้เราได้เราขอบคุณต้องขอขอบคุณผ่านมา
ค่ะ
พระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์ต้อมให้พระทองคำ1
ค่ะ
องค์นะซึ่งเป็นพระทองคำ เดี๋ยวนะรุ่น1 องค์เลยนะครับ2530ไอ้ 53 นะพระยอดธงเป็นทองคำแท้ให้มาประมูลพระอาจารย์ต้อม
ค่ะ
ซึ่งไปกราบประจำพี่เด๋อเวลาไปกับผมนี่ไปประจำต้องขอสองขอบคุณ มาดามเดียให้พระทองคำพระอาจารย์ต้อมที่สร้างมูลค่าองค์นั้นเฉพาะ ราคาสร้างนะประมาณ 200,000 มอบมาให้เพื่อมาประมูลในงานนี้ แล้วก็เหรียญมหาเมฆแล้วก็ เหรียญเหนือเมฆของ อาจารย์ วัดในเตานะครับ แล้วก็3อาจารย์ไพโรจน์ฤวิชาเอายัน2ผืนใหญ่มาร่วมบริจาคประมูลให้ คือทุกคนรักคุณเด๋อดอกสะเดา
อืม
เพราะเด๋อดอกสะเดาไม่เคยโกรธใครในชีวิต ผมอยู่กับแกตั้ง2,120
อืม
มีแต่ผมเนี่ยที่คอยดุแกทุกครั้ง เวลาแอบไปสูบบุหรี่ผมจะดุตลอด แอบไปสูบบุหรี่ผมจะดุตลอด เพราะว่าอยู่กับผมมาก อยู่กับผมเวลาไปไหว้พระไปที่ไหนก็ไปด้วยกันเพราะว่าก็จะสูบบุหรี่แล้วเนี่ยมันก็เลยต้องเตือนต้องบอกกันอยู่
ค่ะ
แต่เป็นคนที่น่ารักมากในชีวิตไม่เคยโกรธใคร
ค่ะ
ในชีวิตไม่เคยเห็นด่าใคร
ไม่ว่าใคร
มีแต่ยิ้มอย่างเดียว แต่ถ้ากูไม่พอใจกูก็อยู่เฉยๆกูก็ไม่พูดอะไรเงี้ยแต่แกจาก
อย่างความเป็นห่วง
ขออนุญาตถาม ขออนุญาตถาม แล้วพี่ปูเป็นยังไงบ้างคะพี่ปูก็คือช่วยดูแล
เอา แบบ ไม่ผมว่าไอประเด็นนี้ผมยังไม่ ได้คุยกับเขานะผมไม่ได้คุยกับเขาแต่ผมคุยกับเปิ้ลว่าผมทำงานนี้พวกผมตลกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากได้รายละเอียดก็ต้องไปสัมภาษณ์ทางเขาแต่ว่าผมนี่ทำในนามของพวกผม
ค่ะ
ทำในนามของพวกผมฉะนั้นขอบเขตในการทำงานของพวกผมนี่ก็คือน้องๆน้องๆเพื่อนๆพี่ๆฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่อยากให้มันเดี๋ยวจะเป็นประเด็นนะคำถามแต่ละคำถามผมไม่อยากให้มันเป็นประเด็นเดี๋ยวครอบครัวเขาร้าวฉานกันเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์เลยนะครับฉะนั้นเอาในสิ่งตรงนี้ว่า
ค่ะ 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 <chuckles> ค่ะ
อ้าววันเนี้ยมันเป็นอะไรคุณเป็ดทำอะไรคุณเป็ดทำอะไรให้บ้างมีตลกใครต่อใครมาทำอะไรได้บ้างใช่ไหมผมไม่อยากให้ไปถึงมือที่3ที่4เรื่องที่3ที่4เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นขึ้นมาไม่เกิดประโยชน์นะครับผมไม่อยากให้ไอ้สื่อชักนำไปในทางแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่
ให้ทนายมา
ครับ
ใช่ค่ะ
ดูแล
ผมดูแลเลยผมให้เลยผมไม่ยุ่งเลย
ทำชัดเจนค่ะทำบัญชีทำอะไรชัดเจนเลย
ผมเลยนี่เลยเขาดูแลเลยเอาใช่ไหมนี่ลูกสาวก็ไม่ได้มาเพื่อจะมาทำอะไรนะลูกสาวก็มาขายน้ำมันเหลืองให้พ่อ
ค่ะ
ขายอะไรนะคะน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันเหลือง
เหลือง
เหลือง
ค่ะน้ำมันเหลืองลุงเด๋อค่ะ
อันนี้เป็น
น้ำมันเหลืองให้พ่อ
น้ำมันเหลืองลุงเด๋อค่ะ
เป็นธุรกิจของอาเดอเหรอคะ
ใช่ ใช่เนี่ยก็มาขาย
ใช่ค่ะ
มันยังไงอะคะเป็น
แทน
เป็นน้ำมัน
น้ำมัน
เขา
อ่า
ใช่
น้ำมันเหลืองค่ะผ่อนคลายนวดโดมเวียนหัว
เดี๋ยวต้อง เรียนให้เขาจะใช่
อย่าลืมนะคะใช้โทรศัพท์มากเดี๋ยวแวะซื้อเลย <laughs>
ใช่ ต้องเรียนให้ทราบนะต้องเรียนให้ทราบว่าน้ำมันเหลืองที่มานี่เขามาในตัวแทนในการขายสินค้าขายน้ำมันเหลืองผมมาในตัวแทนของศิษย์
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
รักครู
ค่ะ
นะเพื่อนรักเพื่อนน้องรักพี่ที่ผมมาทำอยู่ตรงเนี้ยฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ที่ผมฉะนั้นในขอบเขตของเราเราทำงานแค่นี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เท่านั้นเอง
อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่เปิ้ล
แสดงว่าอันนี้เป็นเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือเป็นธุรกิจที่อาเดอทำไว้ที่เป็น
ใช่ค่ะใช่
ใช่
รายได้ประจำของ
ใช่ค่ะแล้วนี้เรา rebrand ใหม่เราทำใหม่ค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าแฟนๆคนไหนอยากจะ support อาเดอก็
ได้ค่ะได้เลย
เต็มที่
มาเลย
ค่ะ
เลย
มาเลย
ได้เลยค่ะ
นะน้ำมันเหลืองเป็ดเชิญยิ้มกำลังทำกัน
ไม่ใช่อาเดออาเดอ
น้ำมันเหลืองลุงเด๋อค่ะ
ไม่จะขโมยธุรกิจมัน
อาอย่าตีตลาดดิ
กำลังจะแย่งตลาดมันอยู่กำลังจะขายดีเขาได้ข่าวว่าขายดีกำลังจะเปลี่ยนแบรนด์เป็นเป็ดเชิญยิ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอาเด๋อเดี๋ยวอาเด๋อ
เดี๋ยวลุกมาเลย
มาเลย
อาเด๋อ
เดี๋ยวลุกมาทวงแบรนด์
ลุกขึ้นมาเลย
เดี๋ยวลงมาทวง
เลยลุกมาทวงน้ำมัน
ตอนเนี้ย
แบนเดี๋ยว
เหลือง
อ่ะพี่เปิ้ลอยากจะให้ฝากบอกถึงความเป็นห่วงแฟนๆ
อะไร
ใช่
นิดนึง
อ๋อ
ค่ะเป็นแฟนเป็นห่วง
ที่หลายคนก็ติดตามข่าวมานานแล้วเนอะก็อยากจะฟังจาก
ก็อยากให้ทุกท่านนะคะสบายใจได้หนูดูแลพ่ออย่างดีดูด้วยใจ
คนใกล้ชิด
พ่อมีความสุขทุกวัน พ่อพยายามยืนพยายามยืนตลอดเวลาเพราะพ่ออยากออกมาเจอทุกๆคนค่ะ
คือการันตีได้ใช่ไหมครับถ้าเกิด เด๋อออกมาคือเด๋ออยากกลับมาทำงานในวงการบันเทิง
ถ้า ใช่ค่ะคุณพ่ออยาก
ลองไหมลองไหมลองเป็นไหมล่ะจะได้ก็ได้
คุณพ่ออยากค่ะ
หยอกนะหยอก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 เพราะอยากสร้างอารมณ์ขันเดี๋ยวจะอย่าดราม่านะหยอกนะลองเป็นบ้างไหมล่ะแล้ว
เด๋ออยาก
คุณพ่ออยากมา
จะได้ดูที่ว่ากายภาพอย่างเองมีกายภาพเร็วขึ้นนะมั้ง
ไม่เมื่อกี้หนู กลัวพูดชื่อผิดเหมือนกัน หนูเนี่ยคิดแป๊บนึงแต่ว่าเด๋ออยากกลับมาทำงานในวงการบันเทิง
อยากค่ะคุณพ่อยังอยาก
อยากมากอยากเล่นเลย
ซึ่งเราก็อยากเห็นภาพแกกลับมาโลดแล่นแบบโอ้ยมาเล่นตลกเนาะ
โอ้ ยมาเลย ตัวเขานี่ตัว
เวลาโทรไป หรือว่าใครโทรไปเขาก็ยังอยากเล่นเล่นเล่นตลกด้วยอะค่ะคุยนะ
Born to be เกิดมาเล่นตลกด้วยร้องเพลงก็ร้องด้วยกันเลยอะไรด้วยกันเลยชอบมาก
<laughs> พ่อยังจำมุกได้ทุกมุก
นะ
ค่ะ
ตัวมุกจำอะไรสมองนี่แม่นมากเปี้ยมาก
ค่ะ
ค่ะ
จำได้หมดเลย
ทีนี้อยากรู้อีกความรู้สึกหนึ่งของอาเป็ดเนาะวันนี้ตลกทั่วฟ้าเมืองไทยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
นะ ครับ มันไม่ใช่รู้ผมรู้สึกยังไงนะผมถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของอาชีพของพวกผมเพราะว่าตลกเนี่ยไม่เคยทิ้งกันรักกันอยู่แล้วแต่ประเด็นที่สองบารมีของเด๋อดอกสะเดาที่สร้างไว้
อารู้สึกไงเห็นภาพแบบ ค่ะ ค่ะ
คุณไม่รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ย ตลกหลายคณะเนี่ยที่วิ่งหางานทำเนี่ยเด๋อดอกสะเดาเขาดังเนี่ยร้านข้าวต้มทั้งร้านเลยเนี่ยเขาหน้าร้านเนี่ยเขาวางโต๊ะยาวเป็น10ที่นั่งเลยนะเขานั่งกัน3คนเขานั่งเสร็จเอาตลกคณะเล็กๆมาเขานั่งกินข้าวให้นั่งกินข้าวกินข้าวเสร็จให้เงิน100 100เสร็จให้งานหนึ่งที่พรุ่งนี้ไปเล่นนี่คือชีวิตของเด๋อดอกสะเดาที่ให้กันลูกศิษย์ลูกหาให้กับน้องๆฉะนั้นคำว่าทุกคนเนี่ยจะลืมเด๋อดอกสะเดาไม่ได้เพราะเด๋อดอกสะเดาเป็นคนดีเหลือเกินผมใช้คำว่าดีเหลือเกินแต่บางครั้งก็กวนบาทาเหลือเกินที่ผมเป็นน้องนะผมพยายามจะพูดในสิ่งที่พี่อย่าทำบุหรี่ก็สูบจังสูบจังสูบจังเนี่ยผมดูอยู่เรื่อยผมดูอยู่เรื่อยฉะนั้นแกจะฟังผมแกจะฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็อยู่ติดผมแล้วผมก็เคยพูดสมัยก่อนว่าพี่เด๋อผมพศ2538ผมเปิดรายการเชิญยิ้มผมเปิดรายการก่อนบ่ายคลายเครียด
ค่ะ
ทุกเทปหรือทุกรายการถ้าผมมีรายการจะต้องมีเด๋อดอกสะเดา เพราะเด๋อให้ชีวิตผม ผมขับรถให้เด๋อดอกสะเดาฉะนั้นความผูกพันเรามันมากพอมากปั๊บเนี่ยผมก็เลยคิดเปิ้ลลองดูที่ว่า ถ้าเราจะจัดกันได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปถามพวกดูใช่ไหมไม่เป็นไรนะใช่ไหมมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย support ได้แทนที่จะใช้เงินครอบครัวไอ้ส่วนเนี้ยอีกส่วนหนึ่งมา support ได้มาช่วยดูแลได้ใช่ไหมไหนเพมเพิร์สไหนค่าต่างๆนานาคนดูแลพยาบาลพาไปรักษาพาไปอะไรเนี่ยทุกคนช่วยกันหลายคนช่วยกันเยอะมากเพราะคำว่าเด๋อดอกสะเดา
ขออีกคำถามหนึ่งคุณอาว่าอาเด๋อค่ะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆในวงการตลกในด้านไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยน่าเดินตามน่าเดินตามรอยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหผมไม่รู้จะใช้คำไหนมาพูด ผมว่าไม่มีคำไหนมาพูดเขาเป็นร่มโพที่สูงใหญ่ร่มไทรที่แข็งแรงสำหรับปกคลุมลูกหลานตลกรุ่นหลังๆได้อย่างมีคุณค่า ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันเราผูกด้วยกันเรารู้ด้วยจิต เรารู้ด้วยจิตสำนึกไม่มีคำว่าปฏิเสธไม่มีคำว่าไม่ได้ ไม่มีคำว่าโกรธน้องไม่มีคำว่าฟ้องนายไม่มีคำว่าขายเพื่อนไม่มีอยู่ในใจของเด๋อดอกสะเดาฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากทำให้คุณเด๋อดอกสะเดาไว้ดีที่สุดเท่านั้นเองเขายังไม่ได้เป็นอะไรนะเขายังแข็งแรงแต่เรานี่ในฐานะเป็นน้องเป็นนุ่งก็อยากจะช่วยว่าเฮ้ยกูมีรายได้ส่วนหนึ่งมาช่วยไว้หม่ำมาช่วยใครต่อใครมาช่วย
ค่ะ
เหมือนกำลังใจใช่ไหมคะเหมือนส่งต่อ
ตลกเต็ม ใช่
ค่ะ
กำลังใจให้อาเด๋อด้วย
ใช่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 ต่อกำลังใจให้เขาใช่ใช่
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณนะครับขอบ
ขอบคุณนะ
ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณครับขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
Happy New Year นะคะ TOP DARA ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ปีใหม่นี้ก็ ขอให้ความสุขมาถึงทุกคนแบบง่ายขึ้น ต่อให้แบบว่าจะมีเรื่องร้ายแรงอะไรก็ขอให้กลายเป็นดีให้หมดเลยค่ะ
ค่ะปีใหม่พี่แต้วขออวยพรให้ตัวขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ